จะเล่าให้สิบรู้รอบตัว ให้รู้เรื่องราว ให้รู้ทันข่าว บอกเก้าเล่าสิบ เรื่องบันเทิง เรื่องการเรื่องงาน เรื่องเรื่องชาวบ้าน บอกเก้าเล่าสิบ บอกเก้า เล่าสิบ ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ
เปิดประเด็นบอกเล่าช่วงที่หนึ่งสนับสนุนโดย สายการบินแอร์เอเชีย
สวัสดีครับ วันนี้รายการบอกเก้าเล่าสิบของเรานะครับ เดินทางมาไกลถึงลุมพินีสถานนะครับ ประเทศเนปาลนะครับ เพื่อมาเยี่ยมชมนะครับ โครงการความคืบหน้าครับของการบูรณสถานนะครับ ที่ประสูติของพระพุทธเจ้านะครับ และก็วันนี้ครับต้องบอกเลยครับไกด์กิตติมศักดิ์ของเรานะครับ ที่จะพาเราเยี่ยมชมโครงการนี้ครับกับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ครับ สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ คุณหญิงอยู่กับเราแล้วด้วยนะครับ แล้ววันนี้นะครับต้องถามก่อนเลยนะครับ วันนี้เราจะมีกิจกรรมเขาเรียกว่าเหมือนโครงการเซ็นสัญญากับ เอ็ม โอ ยู ใช่ไหมครับผม
ค่ะเซ็นเซ็นข้อตกลงกันนะคะ
ครับผม
ในการที่จะ จริงๆโครงการที่ชาวไทยรับเป็นเจ้าภาพเนี่ยนะคะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะเหลือตัวอาคารอีกนิดหน่อยอย่างที่เราได้ปรากฏเห็นอยู่ในขณะนี้
ครับ อืม ครับผม
แล้วก็ เขาก็อยากขอร้องให้คนไทยเนี่ยช่วยรับ ในการซ่อม ตัววิหารมายาเทวีซึ่งถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญที่สุด
ครับ
นะคะในสถานที่ประสูติแห่งนี้เพราะว่าเป็นวิหารที่สร้างครอบจุดประสูติของพระพุทธเจ้านะคะ
อ๋อ
ที่พระเจ้าอโศกได้ทำเป็นสัญลักษณ์รอยพระบาทเป็น marker stone ไว้เมื่อ สองพัน กว่าปี สองพันสามร้อย กว่าปีที่แล้วนะคะ
ครับ
ตัววิหารเนี่ยเกิดชำรุดแล้วเขาก็ เขาก็บอกเขาอยากจะมอบบ้านพระพุทธเจ้าตรงนี้เนี่ยให้คนไทยได้มีโอกาส
อืม
มาเป็นผู้ที่บูรณะซ่อมแซมนะคะ
ครับ คุณหญิงครับ แล้วความสำคัญของการเซ็นสัญญา เอ็ม โอ ยู ในวันนี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับ
ก็จะเป็นข้อตกลงเบื้องต้นนะคะในการที่จะเขาจะให้เราเนี่ย มาเป็นผู้ซ่อมแซมตัววิหารที่ชำรุดนะคะ
อืม ครับ
ขณะนี้ปัญหาหลัก มากที่สุดก็คือหลังคาของวิหารเนี่ยรั่ว
ครับ
รั่วเสร็จก็จะเข้าหน้าฝนซึ่งที่นี่ฝนจะแรงมาก
ครับผม อืม
ก็จะฝนเนี่ยก็จะลงไปน้ำเนี่ยก็จะลงไปกัดกร่อนเอา โบราณ วัตถุเนี่ยพวกอิฐพวกหินที่เป็นซากของวิหารเดิมสมัยพระพุทธเจ้า ตัววิหารที่มาต่อเติมในสมัยของพระเจ้าอโศกเนี่ย
ครับ
นะคะคือ อิฐหินต่างๆเหล่านี้อายุ สองพัน กว่าปี
อื
ตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้า
ม <coughs>
แล้วก็ต่อด้วยการบูรณะครั้งใหญ่ของพระเจ้าอโศกเนี่ยนะคะก็จะเสียหายเพราะว่าน้ำฝนจะเข้าไปกัดกร่อน
ครับ ครับผม
ดังนั้นเนี่ยก็จำเป็นจะต้องรีบซ่อมก็การความสำคัญในวันนี้ก็คือการที่เราจะได้มีการลงนาม
ครับ
ข้อตกลงในการที่จะซ่อมตัววิหารมายาเทวี
อ๋อ และที่สำคัญนะครับวันนี้นะครับเราก็จะได้เดินทางนะครับไปดูนะครับบริเวณที่เราจะได้บูรณะใหม่นะครับแล้วก็เยี่ยมชมสถานที่ต่างๆนะครับยังไงเดี๋ยววันนี้แฟนๆรายการบอกเก้าเล่าสิบครับตามไปดูภาพบรรยากาศเลยดีกว่าว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรกันบ้างครับผม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะเชิญค่ะ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบเราจะเล่าให้สิบ
เปิดประเด็นบอกเล่าช่วงที่สองสนับสนุนโดย ยามาฮ่าฟีโน่หัวฉีด
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์วันชัยรวยอาลีครับสวัสดีก่อนเลยนะครับซึ่งอาจารย์นะครับเป็นที่ปรึกษานะครับโครงการบูรณะปฏิสังขรณ์สถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้าที่ลุมพินีสถานนะครับประเทศเนปาลแห่งนี้ด้วย
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ ครับ
หลายคนอยากจะทราบมากเลยครับว่าการบูรณะสังขรณ์ที่นี่เนี่ยความยากง่ายหรือว่าความลำบากกว่าที่เราจะทำนี้ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อครับ ก็ความยากคงมีด้วยหลายประการนะครับอันดับแรกหนึ่งก็คือว่าเป็นสถานที่ที่เอ่อเราไม่ค่อยคุ้นเคยนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นเมืองของเอ่อประเทศที่มีศาสนาที่แตกต่างจากเรา
ครับผม
นะครับ ที่เป็นหลัก เพราะว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อของประชาชนชาวเนปาลจะเป็นนับถือศาสนาฮินดู
อืม อ๋อ
ของพุทธเนี่ยมีแค่ประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองในในเมืองนี้
ครับผมคือส่วนใหญ่ก็จะนับถือศาสนาฮินดู
ในฮินดูครับ เพราะฉะนั้นคณะกรรมการวัฒนธรรมต่างๆของประเทศนี้ก็จะเป็นฮินดูซะส่วนใหญ่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่ของมรดกโลก
ครับ อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นการยากก็คือว่าหนึ่งเราต้องได้รับอนุมัติทั้งสอง สอง เอ่อ องค์กรหนึ่งก็คือองค์กรของทางประเทศเนปาล
ครับ
และอีกหนึ่งองค์กรก็คือองค์กร
ครับผม
องค์กรของยูเนสโกของ World Heritage นะฮะ
อืม
ของที่คุมพื้นที่ เพราะพื้นที่แปลงนี้เป็นพื้นที่ของมรดกโลกนะที่เป็นของชาวโลกทั้งหมด
อืม ครับ
นะครับ แล้วก็เขาจะมีคณะกรรมการดูแลสถานที่ที่เรียกว่า Lumpini Development Trust
ครับผม
นะครับที่ดูแลพื้นที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นความยากก็คือว่าเราต้องเอ่อทำแผนมาให้กับทางคณะกรรมการอนุมัติ
อืม
และคณะกรรมการก็จะส่งไปให้ทางองค์กรของ กระทรวงวัฒนธรรมของพื้นที่เนปาลแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือของ
ครับ อืม
ยูเนสโก
ครับ
ซึ่งตอนแรกอาจารย์และก็ทีม สถาปนิกก็มีอาจารย์อนุสรณ์ภักดิ์สุขเจริญ
ครับผม
และก็ดรไขศรีภักดิ์สุขเจริญ
อืม
ในทีมของอาจารย์ที่ในการมาเราก็จะมาปรึกษากันว่าเราจะทำอย่างไรในการบูรณะในครั้งนี้ซึ่งในครั้งแรกเราก็จะทำการบูรณะโดยรอบของมหาวิหารมายาเทวีอันดับแรก
ครับ อ๋อคือครั้งแรก ๆ นี้หลายคนจะรู้ว่าการเดินทางเข้ามานี้จะเป็นดินเลยเป็นดินเป็นโคลนฝนตกนี่คือจะลำบากในการเดินทางเข้ามามาก
ครับ ลำบากมากใช่ครับเป็นโคลนใช่ครับใช่ครับ ครับใช่ครับเราก็เลยมีการดำริกันว่าเราจะทำทางเดินโดยรอบก่อนนะครับแล้วก็
ครับ
ทำลานปฏิบัติธรรมทั้งหมดเก้าลานนะครับเนื่องจากว่าเราจะทำถวายองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อืม อืม ครับ
เราเลยใช้สัญลักษณ์ของเก้าลาน
ครับผม
มาเป็นตัวกำหนดนะฮะอันดับแรกแล้วก็ ในเก้าลานเนี่ยเราจะมีทั้งหมดห้าลานใหญ่สี่ลานเล็ก
ครับ
ห้าลานห้าลานใหญ่ตรงนั้นนี่เราก็จะเอาศีลห้าแล้วก็เบญจขันธ์มาเป็นตัวกำหนดว่าเราทำเพื่อเพื่อเป็นสัญลักษณ์ตรงนี้สี่ก็คืออริยสัจสี่
อืม ครับ อืม
นะครับเอามารวมกันสี่ลานเล็กก็คืออริยสัจสี่ก็คือทางของการดับทุกข์ของเป็นเป็น ทางของพระพุทธเจ้าในการที่จะสั่งสอนมาตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเริ่มมาจากตรงนี้นะครับ
ครับ
เป็นตัวละตัวแรกในการดำเนินการของเราในการทำทางเดินแล้วก็ทำลานลานปฏิบัติธรรมทั้งหมดเก้าลานแล้วต่อจากนั้นก็จะทำเป็นทางเดินที่เชื่อมโยงระหว่าง
อืม
สถานที่ทางเข้าซึ่งเราทำตาม master plan ซึ่งเมื่อก่อนนี้จะมี master plan เมื่อสมัยตอนห้าสิบปีที่แล้วก็มีมิสเตอร์ดังเก้เป็นเป็น
อ๋อ
architect ชาวญี่ปุ่นได้ทำ
ครับ
master plan ของที่นี่มาก่อนแล้วว่าจะต้องวางอะไรอย่างไรอันนี้เป็นข้อกำหนดอีกอันหนึ่งที่เราจะต้องต่อสู้และฟาดฟันพอสมควร
อ๋อคือเราไม่สามารถจะไปดัดแปลงหรือเปลี่ยนแปลงอะไรของเขาได้
ถูกต้องครับข้างนอกใช่ครับแล้วก็ทำทำตามนโยบายของเขามาก่อนแต่ในขณะเดียวกันในนโยบายบางอย่างเนี่ยที่เขาวางมาห้าสิบปีแล้วมันก็ไม่ค่อยสอดคล้องกับการดำเนินการของเรา
ครับ ครับ อาจารย์วันชัยครับ แล้วในฐานะที่อาจารย์วันชัยได้มาเป็นผู้บูรณะสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้าแห่งนี้ครับ ความรู้สึกส่วนตัวของอาจารย์น่ะเป็นยังไงบ้างครับผม
อ๋อครับ มันเป็น มันเป็นความภูมิใจที่เราเราไม่สามารถบรรยายออกมาด้วยคำพูดได้เพราะมันเราคนพุทธเรานับถือศาสนาพุทธ
ครับ
การที่ว่าเราได้มา มาดูแลมา ปรับปรุงและมาทำให้สถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็น
ครับ
สถานที่สำคัญหนึ่งในสี่สังเวชนียสถาน
ครับ
ของพระพุทธเจ้าทำให้ มีความ เอ่อ เจริญมีมีการที่จะอยู่คงอยู่ต่อไปเพื่อให้ชาวพุทธต่อไปในวันข้างหน้าได้มากราบสักการะมันเป็นความภูมิใจที่มันมันล้นอยู่ในใจต้องขอขอบคุณคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ด้วยที่ที่ให้เกียรติและมอบหมายให้ทีมของอาจารย์ทั้งดรไขศรี
ครับ ครับ
อาจารย์อนุสรณ์ภักดิ์สุขเจริญที่มาช่วยกันมาทำครั้งนี้มันเป็นสุดยอดแห่งความภูมิใจหนึ่งในใน เอ่อความภูมิใจในชีวิตของอาจารย์ก็ว่าได้ที่ได้มามีส่วนร่วมตรงนี้
ครับ โอ้โห นี่เป็นผมขนลุกเลยครับ
ครับ <laughs>
แล้วก็ต้องบอกว่าต้องขอบคุณชาวพุทธทุกท่านด้วยนะครับ
ครับ
รวมถึงแรงศรัทธานะครับของทุกๆคนที่ทำให้แบบว่าพวกเราได้มีโอกาสได้มาบูรณะสถานที่แห่งนี้ด้วย
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์บรรชัยมากเลยนะครับ
ครับยินดีครับยินดีมากครับยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ
ช่วงหยิบมาฝาก สนับสนุนโดย ยาสีฟันซอล
คุณหญิงครับแล้วบริเวณที่เราเดินอยู่ตรงนี้ครับ มันคือเรียกว่าอะไรอะครับผม
ด้านหลังนะคะก็คือศูนย์บริการผู้ปฏิบัติธรรมหรือเป็นเหมือนคล้ายๆกับ
ครับ
Visitor Center นะคะ
อ๋อ
ซึ่ง จะเป็นอาคารที่มีความสำคัญค่ะเพราะว่าจะมีห้องพยาบาล
ครับ อืม
ฉุกเฉินแล้วก็มีห้องประชุมมีห้องรับรองนะคะ
ครับผม
แล้วก็เป็นอาคารเดียวกันที่ต่อเนื่องมา เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ
เออ
คือห้องปลดทุกข์ห้องสุขา
โอ้ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับ เห็นบอกว่าบริเวณนี้จะไม่มีห้องน้ำเลย
ไม่มีเลยค่ะเป็นที่ยากลำบากมาก
เออ ครับ
อย่างพระพระอาจารย์ท่านต้องดูแลผู้สูงอายุมา กราบพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็จะเล่าให้ฟังท่านพระมหาสุพจน์ท่านก็จะเล่าให้ฟังบ่อยมากว่าพาผู้สูงอายุเดินไม่ทันเพราะว่า
เออ
จะต้องเดินกลับวัดไกลมากนะคะหลายกิโลตอนนี้พอเรามีห้องสุขามีห้องปลดทุกข์ก็จะทำให้
ครับ อืม
ผู้ที่มาปฏิบัติธรรมมากราบพระพุทธเจ้าเนี่ยโดยเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ยได้ได้
ครับ อา สะดวกมากขึ้นใช
สะดวกขึ้นสะดวกขึ้นได้ล้างมือก่อนไปกราบพระพุทธเจ้าได้เข้าห้องน้ำ
่ คุณหญิงครับ แล้วตรงส่วนนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ เราเห็นบอกว่าก่อนหน้านี้นี่คือเป็นถนนแบบลูกรังเป็นดินหมดเลย
ไม่ใช่ลูกรังเลยค่ะเป็นถนนดินอย่างข้างหน้านี่เลย
โอ้เป็นแบบนี้เลย
ค่ะในหน้าแล้งก็จะเป็นฝุ่นแบบนี้นะคะในหน้าฝนที่พี่มาครั้งแรกเนี่ยก็เดินย่ำย่ำโคลนกันครึ่งเข่าอะนะคะมา
อ่า ครับผม อื
ก็เป็นถนนอย่างเงี้ยเป็นถนนเมนเข้าสู่
ครับ
ตัววิหารมายาเทวีสีขาวๆด้านในก็คืออาคารที่ครอบจุดที่พระพุทธเจ้าประสูตินะคะ
อ๋อ ครับผม
เราก็มาบูรณะเพราะคนเฒ่าคนแก่มายากนะคะเดินอย่างเงี้ยเดินลำบากมากนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็แดดก็ร้อน
อืม
เราก็จึงได้มาทำทางเดินนะคะปูด้วยกระเบื้องเป็นทรายอย่างดีนะคะสวยงามสะอาดนะคะนี่คือแรงศรัทธาของพุทธศาสนิกชนชาวไทย
ครับ อืม และตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราอยู่หน้านะครับพระพุทธเจ้าน้อยที่เกิดขึ้นจากแรงศรัทธานะครับของพุทธศาสนิกชนชาวไทยด้วยใช่ไหมครับคุณหญิงครับ
ใช่เลยค่ะ นี่แหละค่ะที่ตลอดสองปีที่ผ่านมา
อืม
เราได้เชิญชวนเพื่อให้พุทธศาสนิกชนชาวไทยได้มาร่วมทำบุญผ่านแผ่นทองนะคะเพื่อที่จะมาจัดสร้างเป็นองค์พระโพธิสัตว์สิทธัตถราชกุมารหรือพระพุทธเจ้าน้อยองค์นี้
ครับ
แล้วก็นำมาประดิษฐานที่ลุมพินี
อืม
ส่วนรายได้นั้นเราก็เอามาบูรณะสถานที่เกิดของพระพุทธเจ้าของเรานะคะที่เราเห็นไม่ว่าจะเป็นอาคารทางเดินจนถึงลานสักการะ
ครับ
พระโพธิสัตว์สิทธัตถราชกุมารหรือว่าพระพุทธเจ้าน้อยองค์นี้บัดนี้องค์พระโพธิสัตว์สิทธัตถราชกุมารที่ชาวไทยได้ร่วมใจกันหล่อหลอมหัวใจกันจัดสร้างนั้นได้มาประดิษฐานณที่ประสูติ
อืม เอาละครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงอีกหนึ่งสถานที่สำคัญนะครับ วิหารมายาเทวีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราให้คุณหญิงครับพูดถึงความสำคัญของสถานที่นี้หน่อยครับผม
ตรงนี้เนี่ยคือจุดที่พระพุทธเจ้าประสูตินะคะ
ครับ
โดยที่ ถือว่าเป็นสวนแต่ก่อนเนี่ยในสมัยพุทธกาลเนี่ยเป็นสวนที่สวยงามนะคะอยู่ระหว่างกรุงกบิลพัสและกรุงเทวทหะ
อืม ครับ อื
นะคะและพระนางสิริมหามายาเทวีเนี่ยจะจะต้องเสด็จกลับบ้านเพื่อที่จะไป
ม ครับ
มีพระประสูติการพระพุทธเจ้าแต่เมื่อเสด็จมาถึงที่ลุมพินีนี้ก็ทรงเจ็บพระครรภ์
อื ม ครับผม
นะคะ แล้วก็ได้ลงสรงน้ำที่สระ ด้านหลังนี้นะคะ
เออ
แล้วก็ มีพระประสูติการ
ครับ
นะคะใต้ต้นสาระ
อืม
ซึ่งต้นสาระก็คืออยู่ภายใต้วิหารนั้นนะคะ
ครับ
วิหารนี้ก็ถูกสร้างในสมัยพระเจ้าอโศกแล้วก็ สร้างครอบจุดที่พระพุทธเจ้าประสูติ
อ๋อ
โดยที่ พระเจ้าอโศกได้ทำก้อนหิน
ครับ
ที่เป็นรอยพระบาทขึ้นเพื่อให้รู้ว่าจุดนี้คือจุดที่พระพุทธเจ้าเนี่ย มหาบุรุษของเราเนี่ย
ครับ
ได้ประทับพระบาทลงพื้นแผ่นดินครั้งแรก
อื
นะคะ
ม
ตัวนี้เนี่ยปัจจุบันเขาเรียกว่า marker stone
ครับผม
ก็จะถูกครอบด้วยครอบแก้วแล้วก็อยู่ภายในวิหารมายาเทวีแห่งนี้นะคะ
อืม ครับ ผมต้องบอกเลยนะครับคุณผู้ชมครับ มีหลายประเทศมากที่อยากจะเสนอตัวนะครับ มาบูรณะสถานที่สำคัญแห่งนี้ แต่ว่าเห็นบอกว่าทางนี้เขาก็เลือกให้แบบชาวไทยเป็นคนแบบเข้ามาทำถูกต้องไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
นะครับ ยังไงก็ต้องบอกเลยนะครับว่าส่วนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญนะครับของเอ่อประเทศเนปาลที่เรามาในครั้งนี้ครับกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ครับคุณหญิงครับมีอะไรบ้างครับ
ใช่ค่ะ ค่ะหลังจากที่เราได้เห็นสภาพกันแล้วเนี่ยก็จะก็ในวันวิสาขบูชานะคะเราก็อยากจะเชิญชวน
อืม
พุทธศาสนิกชนได้มาร่วมทำบุญนะคะกับโครงการบูรณะตัววิหารมายาเทวีที่พระพุทธเจ้าประสูติเนี่ยนะคะกันที่เราจะจัดเต็นท์เพื่อที่จะรับการบริจาคการทำบุญเนี่ยนะคะ
ครับ
ที่งานวิสาขบูชาที่ท้องสนามหลวง
อืม
เต็นท์ของเราก็จะอยู่ทางศาลอยู่ทางฝั่งศาล
ครับ
นะคะซึ่งสามารถที่จะเข้ามาร่วมบุญได้เลยนะคะ
อ๋อ แสดงว่าชาวไทยทุกคนก็สามารถที่จะมา
ตั้ง ใน ในช่วงวิสาขบูชาค่ะค่ะ
ครับ มาร่วมนะครับทำบุญบริจาคได้
ค่ะ
แล้วก็เอ่อแรงศรัทธาทั้งหมดนะครับ เราก็จะมาทำสถานที่แห่งนี้
ค่ะ
ให้มันดีขึ้น
ใช่ค่ะ
เอาละครับ แล้ววันนี้ครับเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยคร
ขอบพระคุณค่ะขอบพัระคุณค่ะอนุโมทนาบุญกับทุกท่านค่ะ
บ และเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ครับผมยังไงเดี๋ยวเราตามคุณหญิงเข้าไปดูด้านในต่อเลยดีกว่าครับ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในวิหารมายาเทวีนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วสถานที่ตรงนี้ครับ ปกติเขาจะไม่ให้มีการบันทึกภาพใดๆทั้งสิ้นนะครับ และก็ที่สำคัญครับ ตรงตรงกลางด้วยนะครับ จะมีรอยพระพุทธบาทเล็กๆนะครับ ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ด้วย ซึ่งเป็นเกียรติกับรายการเรามากๆครับสำหรับบอกเก้าเล่าสิบในวันนี้ที่ได้เข้ามาถ่ายทำแล้วก็เก็บภาพในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ครับเอาละครับด้านหลังของผมตอนนี้นะครับที่เรียกกันว่าเสาหินอโศกนะครับ ซึ่งพระเจ้าอโศกมหาราชนะครับได้เดินทางมาสักการะบูชานะครับ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วท่านนะครับได้สร้างเสาหินอโศกนี้ไว้นะครับ เมื่อปีพศ สองร้อยสามสิบหก นะครับ สร้างไว้เพื่อเป็นสัญลักษณ์ให้เรารู้ว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ คือสถานที่ประสูติขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองครับ วันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าผมรู้สึกแบบดีใจมากๆครับ แล้วก็ปลาบปลื้มใจตื้นตันใจมากครับ พูดถึงได้มาเยี่ยมเยียนนะครับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญได้เห็นแรงศรัทธาครับของปวงชนชาวไทยนะครับ ที่ร่วมกันบริจาคครับ แล้วบูรณะสถานที่แห่งนี้ครับ ออกมาได้อย่างสวยงามมากนะครับ วันนี้เวลาของเราหมดแล้วจริงๆนะครับ ต้องขอบคุณแฟนๆนะครับที่ติดตามรายการบอกเก้าเล่าสิบมาโดยตลอดครับ ยังไงเดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันใหม่ไปที่ไหนตามดูได้ในรายการแน่นอนครับ วันนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ